เว้านำกับบ่ดีจักคำเพลงกับบ่ให้ฮ้อง ซื่อกับบ่ให้ใส่สิไปทำมาหากินอีหยังนะคะ เออ ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อมีบอกบทกันตรงนี้ด้วย
มันมีคำหนึ่งเดี๋ยวขอขอ
เออดีไว้ย
test กันเด้อว่าเพิ่นสิแบบอารมณ์ของนักแสดงจะมาบ่
อ๋อ
ทำท่าแบบศูนย์แบบ เฮ้ย แบบบ่พอใจแบบเฮ้ยเห็นหน้า เอากระเว้าใส่ไหม
เฮ้ย
เราจะเดินหนีทำไมคะบล็อกคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ เออ อ่าพาแพง พาแพงต้องเชิดนะ เออต้องเชิด <laughs> โอ้ยจะเป็นนายนักแสดง เชิดขึ้นไปเทิงฟ้าหุ่นพิมพ์ดาวอยู่นี่ เอาพร้อมบ่
พร้อมครับ
มื้อนี้สิมาขออนุญาตเพิ่นใส่ชื่อพิมพ์ดาว สิขอฮ้องเพลงเก่าที่พี่น้องบ้านเฮาฮู้จัก เคยฮ้องในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ออกจากวงมาอยู่นำเขาบ่ได้เมียน้อยแบบขวางหูขวางตาเฮ็ดทุกวิถีทาง จนได้มาตั้งวงอีสานนครศิลป์เป็นเจ้าของเอง มื้อนี้พิมพ์ดาว ต้องใส่สุดกำลังสิไปขอเพิ่นได้บ่น้อ ไอชวิน พิมพ์ขอใส่ซื่อพิมพ์ดาว แล้วก็ขอฮ้องเพลงคือเก่าได้บ่จ้า เขาต้องพูดก่อนไหม
รีบไปไหน
โอ้ย เอาไหมเอาไหม เอาไหม
ห้าสี่สามสอง action
คุณชวิน พิมพ์ขอใส่ซื่อพิมพ์ดาว แล้วก็ฮ้องเพลงเก่าได้บ่จ้า
เอาไงดีพระแพงเรา
ไม่ได้
เอาได้จังใดอะพ่อแพงมันเป็นเพลงของฉันแต่งเด้
ไม่ได้ พี่พิมจะร้องเพลงนี้ เพลงเดียวได้เพลงเดียวเท่านั้น cut cut เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหมเอาไหมโอ้ยตายแล้วนักแสดงจะเดินไปทำไมเนี่ยบล็อกอยู่ตรงนี้ โอ้ย ภูมิกับเริ่มศูนย์แล้วละวะเนี่ย เอาไหมเด้อค่ะ อันใจเย็นเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ไอชวิน พิมพ์ขอใส่ซื่อพิมพ์ดาว แล้วก็ฮ้องเพลงเก่าได้พ่จ้า
เอาไงดีพระแพง
ไม่ได้
เอา
พี่พิมจะร้องเพลงนี้ได้เพลงเดียวแค่เพลงเดียวเท่านั้น
เพลงไหนบันนี้พ่อแพง เพลงอื่นฉันก็แต่งเบิร์ดแหม่
บ่ได้
เอา เพลงไหนบันนี้พี่น้อง
ร้องได้แค่เพลงเดียว เพลงนี้ ฟิลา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  เพลงเดียวเท่านั้น
อันดนตรีมานี้ดนตรี มันคือเป็นตะห้องยากใช่ปะเนี่ย โอ้ยตายแล้ว
ฟิลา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  ฟิลาฟิลาฟิลา ไหนลองร้องสิ เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
โอ้ยพี่น้อง พยายามแกะตามเลยว่า